พี่น้องจ้า ยายสิพาไปเก็บผัก ไปเก็บผักคันจองจ้า อยู่แถวนี้กะ ผัก ผักปัง เกษตร พุ่นยอดเต็มอยู่พี่น้อง คนบ่ค่อยได้เก็บยอดเพิ่นก็สิบ่ บ่ใหญ่ปานใดนี่เท้าไปน้ำหมู่นี่เต็มไปเบิด บ่อึดของกินเดิพี่น้องบ้าน บ้านยาย อันนี้เผือก ยายว่าสิมาเก็บเอา ดอกอันคันจอง นี่สิปลูกไว้นำสิล่ะพี่น้องนี่ พุ่น ยายอยู่นำหมู่พุ่น พุ่นกะแมน อันนี้กะแมน นี่ ผักคันจองจ้า เดี๋ยวยายตั้งกล้องกัน ยายตั้งกล้องก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขามคล้องกันพี่น้องนี่คล้อง ถ้าเฮาใส่น้ำใส่หยังมันก็สิไหลลวดลวดจังสิล่ะพี่น้องนี่ ไหลมาน้ำร่องบักพร้าว ถ้ามันหลายก็แบ่งลงให้หน้า ยายเลยสิว่าสิมาเก็บเอาดอกกัน ผักคันจอง ไป ปิ้งกินกับป่นพี่น้อง แกงปะ นี่ ตั้งกล้องพี่ตั้งกล้องกันพี่น้อง เก็บเอาดอกอ่อนเพิ่นก่อน นี่ เพิ่นสิมีให้กินอยู่เรื่อยว่าแต่ยามอยากเฮาก็มาเก็บเอา จะหายากจักหน่อยใบเพิ่นบัง ยอดอ่อนๆก็กินได้พี่น้องจ๋า แล้วแต่เฮาสิสะดวกเอาไปปิ้งบ่ เอาไป กินสดๆ อ่อนๆก็ได้ เอาไปปิ้งอ่อนๆกินกับป่นพี่น้องเอ๋ย หายากจักหน่อยได้ดอกเพิ่นใบเพิ่นหลาย บ่เอาหลายดอกเอาพอกิน อ่อนๆก็กินได้ นี่ เอาไปปิ้งพี่น้อง ห่อไปตองแล้วก็ปิ้ง นี่ ผักคันจอง แยกกัน ปลูกไว้ บ่แม่นปลูกไว้หลักที่แรกเอาต้น เพิ่นมาปลูกแล้วก็ ปล่อยไว้อยู่เลาะแถว คลองน้ำอ้อจอไอ้แจ๊นี่ล่ะพี่น้อง บัดนี้กาเพิ่นก็สิเกิดขึ้นมาเองเว้ย เต็มอยู่พี่น้องกินบ่หวาดบ่ไหว ให้มีกิน ให้มีกินก็ยังดีเนาะ บ่ได้ขายมีกินก็ดีจ้ะนี่ก็ยายมานำเลาะล่องล่องน้ำยายก็สิพาย่างมาเบิ่งนี่เพิ่นสิยายจังซี่ล่ะพี่น้อง เม็ดเพิ่นเกิดแล้ว หล่นลงปีรุ่นเพิ่นก็เกิดอีกคือเก่า นี่ปล่อยไว้ธรรมชาติเลยบ่มีหยัง ปุ๋ยเปยเพิ่นก็สิกินน้ำบักพร้าวบักลาวตาลไปจังซั่นล่ะ นี่ได้แล้วพอแล้วเพิ่นเกิดใหญ่น้ำผุนพี่น้อง ผุนทั้งหนาก็มี มาลงตรงเตงยังซั่นล่ะ ยายก็ปลูกไว้จังซี่ล่ะคลองน้ำที่เฮาใส่ลงมา เพิ่นก็ไหลลงมา เพิ่นสิเกิดอยู่บ่เซา นั่น จั่งซั่นล่ะพี่น้องนี่เต็มอยู่ เก็บไปปิ้ง อยากหกจักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้อันนี้แฟงนั่นนี่เนาะ แฟงจ้ะ เถาแฟงนะจ้ะ ผักอันนี้ยายก็ลกหญ้าลกหยัง ยอดเพิ่นก็เต็มอยู่ ยายบ่อยากคันบ่อยากก็บ่เก็บแล้ว มีแต่หญ้าแต่หยัง ปนกันอยู่นี่ล่ะ เต็มอยู่มีแต่ของกินพี่น้องจ้า ปลาบักพร้าวไต่ปลาบักพร้าวเฮา นี่ก็เผือกกิน อันนี้ก็กระส่าย งามเป็นตะไนปลูกไว้รอโค่นบักพร้าวแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นก็ได้อาศัยกินน้ำกันนี่ มีปุ๋ยมีฝุ่น กระชาย ยามเวลาเฮาเฮ็ดขนมจีนเฮาก็เอามาขุดเอาบ่ต้องซื้อพี่น้องจ้าพูน ปลูกไว้ผสมผสานกันผักคันจอง ยายเอาต้นกล้วยหอมไปปลูกแซมใหม่นี่ หม่องต้นละมุดเพิ่น ตุย ส่ำนี้ล่ะพี่น้องยายไปปิ้งก่อนจ้า